ถอดรหัส ห้า เหตุผลทำไม Patek Philippe ถึงโคตรจะแพง หนึ่ง ผลิตด้วยมือไม่ใช่เครื่องจักร เรื่องราวความแพงของ Patek Philippe เริ่มต้นที่โต๊ะทำงานของช่างฝีมือครับ ลองนึกภาพตามว่านาฬิกาเรือนหนึ่งไม่ได้ถูกผลิตบนสายพาน แต่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างประณีตด้วย สอง มือของมนุษย์ แต่ละเรือนใช้เวลาราว เก้า เดือนถึง สอง ปี ในการประกอบชิ้นส่วนทุกชิ้น แม้แต่ชิ้นที่มองไม่เห็นก็ตาม จะถูกขัดแต่งด้วยมืออย่างใส่ใจที่สุด นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้นทุนด้านเวลาและฝีมือถึงได้มหาศาล และเป็นสิ่งที่เครื่องจักรไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ สอง คนทำนาฬิกาคือนักประดิษฐ์ Patek Philippe ไม่ได้แค่ทำตามแบบแผนเดิมๆครับ แต่พวกเขาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการมาตลอดในฐานะนักประดิษฐ์ โดยพวกเขาคือเจ้าของสิทธิบัตรด้านนวัตกรรมนาฬิกามามากกว่า หนึ่งร้อย ฉบับ ซึ่งแต่ละสิทธิบัตรคือต้นทุนของการวิจัยและพัฒนาที่ใช้เวลาและความรู้มหาศาล ดังนั้นราคาที่คุณจ่ายไป จึงไม่ใช่แค่ค่าวัสดุครับ แต่คือค่านวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกและยังคงถูกใช้งานมาจนถึงทุกวันนี้ สาม ยิ่งผลิตน้อยยิ่งมีคุณค่านี่คือกฎของความต้องการและของหายากครับ ในขณะที่แบรนด์อื่นอาจจะผลิตนาฬิกาปีละเกือบล้านเรือน Patek Philippe กลับจำกัดการผลิตไว้ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน เรือนต่อปี และเมื่อของมันมีน้อย แต่คนอยากได้ทั่วโลกคุณค่าและราคามันจึงพุ่งสูงขึ้นเป็นธรรมดาครับ สี่ ซื้อวันนี้ราคาขึ้นพรุ่งนี้ การซื้อ Patek Philippe ครับไม่ใช่แค่การจ่ายเงินแล้วจบ แต่มันคือการซื้อเรื่องราวการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนอย่างน่าทึ่ง มีเรื่องเล่าที่กลายเป็นตำนานอย่างรุ่น Nautilus ที่เปิดตัวในยุค เจ็ดสิบ ด้วยราคาประมาณ สามพัน ดอลลาร์ แต่ปัจจุบันราคาในตลาดมือสองกลับพุ่งทะยานไปเกิน ห้าหมื่น ดอลลาร์ มันจึงเป็นนาฬิกาไม่กี่แบรนด์บนโลกครับที่มีมูลค่าไม่เคยลดลงตามกาลเวลา ห้า บัตรผ่านสู่สังคมชั้นสูง เหตุผลสุดท้ายนี่แหละครับคือสิ่งที่เงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ครับ Patek Philippe คือสัญลักษณ์แห่งสถานะที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล การใส่นาฬิกาแบรนด์นี้เปรียบเสมือนบัตรผ่านที่บอกว่าคุณคือส่วนหนึ่งของกลุ่มคนระดับสูงสุดของโลก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์อย่างควีนอลิซาเบธที่ สอง และปรินเซสไดอาน่าไปจนถึงคนดังระดับ A-list ต่างก็เลือกที่จะใส่ Patek Philippe มันคือบทพิสูจน์ของความสำเร็จและความเรียบหรูที่ทรงพลังที่สุดในโลกนาฬิกาครับ ส่วนใครที่สนใจนาฬิกา Patek Philippe นะครับหรืออยากจะส่งต่อนาฬิกาก็สามารถทักเรามาได้ครับที่ Two Man Time เราพร้อมให้ราคาที่ดีที่สุด และขอย้ำนะครับทางร้านเราไม่มีการประมูลไม่มีสินค้าหลุดจำนำโปรดใช้สติก่อนการซื้อขายครับ